เช้าวันที่สามสิบกันยายนมื้อสุดท้ายของเดือนกันยายนนะก็จะมีพิธีตักบาตรเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับไอ้สรรพสัตว์นะโดยเฉพาะทั้งแม่ย่าเกตุแก้วเฮานำอยู่ที่วัดภูมะเกลือ พี่น้องที่ติดตามนะ เอ็ม วี ไอ้ใจแตกสลายเรื่องราวนะครับของไอ้นาคกับคนบนภูดานทองนะหลายคนสอบถามเขามานะครับว่าเรื่องราวนี่เป็นแนวใดนะผมเองมีโอกาสได้ไปสอบถามผู้เฒ่าผู้แก่และกาเข้ามาในความฝันตั้งแต่ช่วงก่อนที่จะมาพัฒนาภูดานทองแล้วนะฮะช่วงปีใหม่ก็ได้ไปบนบานอยู่ก้อนหินก้อนนี้ละนะฮะอ่าก้อนหินก้อนนี้ได้ไปบนบานว่าจะได้กะแห้งของชุมชนนี่บ่สามารถที่จะพัฒนาให้ภูด่านทองเฮาเจริญรุ่งเรืองได้เด้อเพราะว่ามันมีหลายปัจจัยแห้งมีอุปสรรคหลายสิ่งหลายอย่างหลายด้านในช่วงสี่ปีห้าปีที่พัฒนามาจังได๋ก็ขอไอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้ดลบันดาลให้ลูกหลานแม่ย่าเฮานี่นะฮะที่เพิ่นมีความสามารถมีแนวทางที่มาขับเคลื่อนมาพัฒนาภูด่านทองตรงนี้ให้เจริญและก็ให้มีชื่อเสียงดังไปทั่วประเทศและก็ทั่วโลกผมขึ้นไปกับบ่าวอันช่วงเดือนกุมภาพันธ์หลังปีใหม่มื้อนั้นหมอกหลายขนาดมื้อนั้นแล้วก็เฮาได้จัดกิจกรรมสมโภชช่วงเดือนเมษาปลายเดือนเมษาต้นเดือนกันยาก็มีทีมงานของคุณหนึ่งบดินทร์ทีมงานของบ่าวภาคินของคุณนะฮะอาจารย์ต่ออาจารย์แม่นอาจารย์พงษ์และก็อีกหลายๆท่านนักแสดงได้ลงมาถ่าย เอ็ม วี นะฮะก็ได้มาพ้อกับเรื่องราวที่ต้องบอกว่าเหมือนเป็นความฝันคือกันความฝันของศิลปินที่ฝันเห็นก่อนก่อนที่จะได้ลงมาพ้อแม่ย่าก่อนที่จะได้ลงมาถ่ายทำในตรงนี้มันก็เลยเป็นความฝันที่ประจวบเหมาะกันถ้าหากว่าผมสินั่งเว้าอยู่ตรงนี้นี่อย่างน้อยๆก็ต้องสองชั่วโมงถึงสามชั่วโมงขึ้นไปอ่าผมเอาคร่าวๆซ้ำนี่ให้ได้ลาดรวบว่างานนี้ที่เกิดขึ้นนี่ที่หลายๆคนสอบถามว่าเป็นเรื่องราวที่เฮาคิดเป็นเรื่องราวที่เฮาจินตนาการขึ้นมาบ่นะฮะการแสดงต่างๆก็คือการจินตนาการครับแต่ว่าในพื้นฐานการจินตนาการนี่มันบวกความเชื่อและก็เกี่ยวพันเรื่องความฝันของคนจากหลายๆหม่องนะฮะฝันนำมาก่อนแล้วค่อยมาพ้อแล้วได้มาทำงานร่วมกันนะซึ่งถ้าจะบอกว่าบังเอิญบ่ กะถ้าหากว่าเฮาจะคิดไปเป็นเรื่องบังเอิญ ก็อาจจะว่าได้ แต่ถ้าหากว่าผู้ใดที่มีความเชื่อและก็มาสัมผัสด้วยเจ้าของเองบ่ว่าสิเป็นนักแสดง ศิลปินนักร้องผู้กำกับและก็แม้กระทั่งผมเอง นะที่อยู่ในพื้นที่นี่บอกได้เลยนะครับว่าตรงนี้นี่มันมีความฝันและก็มีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ปะติดปะต่อที่สามารถบอกเราเป็นเรื่องราวได้ จากความฝันจนมากลายเป็นความจริง วันที่สามสิบ กันยายนที่จะฮอดนี่ นะก็เลยมีโอกาสดีๆสิได้มาทำบุญตักบาตรร่วมกันกับพี่น้องในชุมชน บ้านหนองผักแวนและก็ใกล้เคียง โดยทีมงานของคุณหนึ่งบดินทร์ศิลปินที่ได้มาเฮ็ด เอ็ม วี และก็มีน้องนิว นิลัคนานะฮะนางเอก สาวใน เอ็ม วี ผู้หนึ่งพร้อมทั้งบ่าวภาคิน นะครับพร้อมกับทีมงาน นะที่จะเดินทางมาร่วมกับผู้นำในชุมชนสิได้มาทำบุญตักบาตรเพื่อ อุทิศส่วนกุศลให้กับสรรพสัตว์เจ้าป่าเจ้าเขาผู้ดานท่องแน่ผู้บะเกือแน่อยู่ในบริเวณตรงนั้นพร้อมทั้งเจ้ากรรมนายเวรต่างๆนะฮะนี่ สองโมงเช้านะฮะอยู่วัดภูมะเกลือเขาจะมีพิธีตักบาตรร่วมกันมื้อนั้นหลังจากตักบาตรแล้วก็จะให้คุณ ไอ้หนึ่งบดินทร์ นะพร้อมทีมงานที่เพิ่นเดินทางลงมานี่ นะซึ่งเพิ่นมีไอ้จิตใจที่ต้องการอยากจะมาร่วมพัฒนาส่งเสริม แหล่งท่องเที่ยวในชุมชนบ้านเฮา ในตรงนี้นะเพิ่นก็อยากมีไอ้ ส่วนร่วมในการพัฒนา เพิ่นก็สิมีแนวทางมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง ในมื้อนั้นว่าอ้าวต่อไปนี่เพิ่นสิมาซอยในใดในด้านใด นะก็จะมีทางหน่วยงานต่างๆ แล้วก็ทราบข่าวนะครับจากทีมงานนี่บอกว่าสิมีสื่อ จากทางจังหวัดเพิ่นลงมาเฮ็ดข่าวนำ นะเพราะว่าในตรงนี้นี่ก็เหมือนว่าเฮามาเปิดมุมมอง นะมาเปิดสิ่งดีๆอยู่ในชุมชนเฮา การท่องเที่ยวบ่แม่นว่าสิมีตั้งแต่สถานที่สวยงามเพียงอย่างเดียวเฮามีสตอรี่มีเรื่องของความเชื่อเข้าไปนำ นะนี่คือการส่งเสริม งาน นะฮะวันที่สามสิบเด้อครับเด้อจังได๋ก็มาเฮ็ดบุญนำกันบอกเล่าพี่น้องผ่านสื่อตรงนี้อยู่วัดภูมะเกลือยามมื้อเช้าครับสองโมงเช้าเฮามาตักบาตรนำกันแล้วก็ฟังแนวทางแนวความคิดจากไอ้คุณหนึ่งบดินทร์พร้อมทีมงานที่เพิ่นจะลงมาซอยเฮาส่งเสริมเอาไปกระจายให้คนได้ฮู้จักนะฮะสถานที่ท่องเที่ยวก็คือภูด่านทองบ้านหนองผักแวนสวนฮักแพงหรือว่าสถานที่ใกล้เคียงนะบ่ว่าสิเป็นวัดถ้ำน้ำลอดวัดหินหอมพระเจ้าใหญ่องค์ขาวหรือว่าสิเป็นไอ้ภูยอดทรัพย์วัดถ้ำไห้ บ้านกะลึงบ้านโศกชั่นในตรงนี้ก็สิถูกนำเสนอ นะฮะหลังจาก ตักบาตรยามมื้อเช้าแล้ว มีการพบปะนะฮะพูดคุย ครับกับพี่น้องนะฮะพร้อมทั้งผู้นำชุมชนในมื้อนั้นเฮาก็จะขึ้นไปกราบขอพรแม่ย่าเกศแก้วปทุมวดี ไปขอพรนำกันในมื้อนั้น แล้วก็จะมีน้องนิว นีลคณานะฮะนางรำทูตวัฒนธรรมอาเซียน ซึ่งเป็นลูกหลานชาวจังหวัดอุบลราชธานีเฮา นะฮะที่ต้องบอกว่า มื้อนั้นนะครับเพิ่นเดินทางมาจากอำเภอพิบูลมังสาหารเพื่อที่จะมาร่วมทำบุญในมื้อนั้นแล้วก็จะไปร่ำบวงสรวง นะฮะพี่น้องอยากจะไปรับโชคในมื้อนั้น นะก็ อยากจะไปขอพรแม่ย่านำกันถือโอกาสตรงนี้ครับวันเสาร์ที่สามสิบกันยายน นะฮะอย่าลืมครับพบพ้อกันอยู่ที่ภูบะเกลือ อยู่ที่ภูด่านทอง นะสองโมงเช้ามาทำบุญตักบาตรนำกันแล้วขึ้นไปขอพรแม่ย่าเกศแก้วปทุมวดีไปฟังเรื่องราวนะฮะในตรงนี้แล้วก็จบจากกิจกรรมวันเสาร์ วันอาทิตย์ นะวันอาทิตย์นี่ตรงกับวันที่หนึ่งตุลาคมมื้อโศกมื้อหมานของหลายๆคน หากว่าพี่น้องนะอยากจะร่วมกิจกรรมเฮาสิมียามมื้อเช้าอีกกิจกรรมหนึ่งอยู่สวนหักแพงก็คือเป็นสภากาแฟ สอบถามเว้าคุยเรื่องราวการสร้างบ้านแปลงเมืองของผู้นำ รุ่นเก่าที่เพิ่นไอ้มาสร้างบ้านหนองผักแวน แล้วก็ก่อที่จะก่อไอ้ตั้งเป็นบ้านหนองผักแวนได้นี่นะฮะเออเพิ่นมีประวัติที่ไปที่มาแนวใดแน่เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆกว่าที่จะมาเป็นชุมชนบ้านหนองผักแวน ภูด่านทองเฮามีประวัติแนวใดแน่นะก่อนที่จะมาเป็นภูด่านทองมีปรากฏการณ์แนวใดแน่เฮาสิมีสภากาแฟคุยกันยามมื้อเช้า นะฮะเจ็ด เจ็ดโมงเช้า เจ็ดโมงครึ่งนะฮะอยู่สวนหักแพง แล้วก็เก้าโมงครึ่งนี่เฮาจังจะเดินทางมาที่วัดทำให้ทางทีมงานของคุณหนึ่งบดินทร์ทีมงานบ่าวเสียงตอดทีมงานของบ่าวภาคินก็สิได้ไปไอ้กราบนมัสการ นะฮะเอ่อพระอาจารย์อริยพล พร้อมไปถวายเสียงงานเพลงที่เฮาเตรียมไว้ เป็นเพลงที่สองต่อจากงานเพลงใจแตกสลายนะที่เฮาจะปล่อยวันที่สามตุลาคม นะเฮาจะไป ขอพรพระอาจารย์อริยพลอยู่ภูยอดทรัพย์วัดทำให้ในมือนั้นไปเปิด ให้โชครับทรัพย์นำกันวันที่หนึ่งตุลาคมก็จะมีการถ่ายเก็บภาพไว้ถ้าถ่ายไอ้เก็บภาพไว้เฮ็ด เอ็ม วี งานเพลงไอ้ขอพร วัดทำให้ นำกันพร้อมทั้งก็จะมีการถวายเสียง นะงานเพลงขอพรวัดทำให้หรือว่าภูยอดทรัพย์วัดทำให้ นะนี่คือโปรแกรมนะฮะของคุณหนึ่งบดินทร์ หรือว่าหนึ่งอริยพัฒน์พร้อมทั้งบ่าวภาคิน นะกิ๊กดูสงครามเพลงเฮาและการทีมงานเพื่อนพร้อมทั้งบ่าวเสียงต่อ นะฮะในตรงนี้ฉะนั้นพี่น้องอย่าลืมนะครับเด้อวันเสาร์อาทิตย์ที่จะฮอดนี่ นะมาร่วมกิจกรรมดีๆแล้วก็มาฟังเรื่องราวตรงนี้มันจะเป็นประวัติของการท่องเที่ยวในชุมชนบ้านเฮา นะในตรงนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ติดตามนำกันครับ
หรือฉันเกิดมาเพื่ออกหักใช่ไหม ฟ้า ใจร้ายเหลือเกิน ต้องใจแตกสลายอีกกี่ครั้ง กว่าฉันจะเจอความรักดีๆ